ให้หมดเพื่อนสวยเพื่อนเก็บให้หมดเพื่อนโดตายเออสวยเก็บให้หมดเพื่อนเก็บให้หมดพระใจดีเห็นไหมใจดีอ่ะเออย้อนหลังมาย้อนหลังหันหลังหันหน้าเล่นฟังกูตรงมาตรงมาแก๊งคณะสงฆ์เอาดิแก๊งคณะสงฆ์เก็บแก๊งคณะสงฆ์ตรงมาเพื่อนตรงมาตรงมาตรงมาเพื่อนตรงมา อย่าอย่าใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าอย่า เอาละเข้าละเพื่อน อืม ต่อวะมา ต่อวะมาเออเออต่อวะมา สามสองหนึ่งตบร้อนมา เข้ารูมาเพื่อนเข้ารูมา เข้ารูมาเข้ารูมาเพื่อน ย้อนมาย้อนมาย้อนย้อนย้อนมาย้อนมาย้อนย้อนย้อนทำไมอ๋อเหมือนเก่งประเทศขักถุยสัตว์ เอ้ย เสนอหน้ามาทาพี่กูหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ย เจอกูก่อนเนี่ย ไออาร์มหนึ่งหนึ่งไออาร์มเอาวิ่งเปลี่ยน มึงแย่งกันพูดเกินจนกูงงไปหมดเลยเหี้ย ก็ตอนนั้นมึงบอกให้กูเปิดกูก็ลืมปิดเนาะ เออมึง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 แบบมึงเงียบปากกันทุกคนอ่ะแล้วคนที่แบบจำเป็นต้องย้อนมาย้อนมาย้อนวิ่งออกมาวิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงสะพานมา วิ่งลงสะพานมา วิ่งมาวิ่งมา บอกพี่เอาดิอ่าเอาดิเอาเพื่อนสะบัดมือเล่น เล่นฝังเล่นเลยฝังเล่นเลย เอาตังค์ไปลงทุนช่วงนี้ลงทุนอะไรมึงลงทุนอะไร มึงลงทุนอะไรมึงตอบกูดิ มึงตอบกูสิ ลีมึงเอาเงินไปลงทุนอะไรลงลงลงทุนกับหีอะดิ ฮะเดี๋ยวกูเตะปากให้หน้าสัตว์ หน้าตากูออกจาก International University บัฟมาเลยเพื่อนคาเฟ่ อ้าวแล้วมึงออกมาอ่ะ ไอ้ก๊อตเดี๋ยวเขาก็หาว่ากูโรคจิตอีเหี้ย แต่จริงๆกูก็ชอบนะ เฮ้ยบอย ได้ชักว่าวอ่ะดิ อะไรนะ
จะเก็บรักที่มี ไม่รอให้ใครสักคนที่ยังต้องการ
นะทำมันอยู่แล้วอะ
วันแห่งความ
คุกกูนี่คุกนี่กูคุกสมัยอีเก้าคุกกูนี่กูไอ้ปาล์มคุกหนึ่งคุกสองคือคลองอะไม่มีใครกล้ามายุ่งอะ
นี้
เอาเสื้อมันสักคนดิ จ่อ จ่อวะมาจ่อวะมาจ่อวะมาเพื่อนจ่อวะมา เออเออไม่เป็นไรจ่อมาก่อนเพื่อนจ่อมาจ่อมา ฟังนะจ่อมาใจเย็นเพื่อนใจเย็นรอก่อน เออช่างมันช่าง อืม เข้ารูมาเข้ารูก่อน รออยู่นี่นะเพื่อนนะฟังกูใจเย็นใจเย็นฟังกูเพื่อนขอร้องกูไหว้กราบตีนกราบตีนก็ยอมเลย วิ่งมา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 ดิ ย้อนมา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 ย้อนย้อนมาย้อนมาพอพอพอ กูไม่ไอ้นี่ไง รอเพื่อน มันอยู่ไหนวะไอ้คณะเนี่ย สเต็ปกันดีกว่าเยอะเลยสเต็ปกันดีกว่าเยอะเลย เฮ้เฮ้ เต้นรอแล้วกัน เฮ้เฮ้ เอาแล้วบอกนานนะเพื่อนนะเพื่อน เล่นเลย ดันออกมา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 เล่นพื้นเจียวเล่นตัวก่อนพื้นเจียวเอาดันก็เป็นเอาไปเออเออดันไปเออ มาดิกดสูงมาดิขาดใจมาดิ ตรงมาเพื่อนยาวมา ยาวเลยเพื่อน ข้างหน้ากดอารอเพื่อนหนึ่งทีสามสองหนึ่งตรงมามีมีมีเพื่อนเอาอย่าเพิ่งตีเสานะเพื่อนเดี๋ยวมันเสียจังหวะการเดินเพื่อน ตรงมาตรง เธอจะเย็ดกับฉันหรือเปล่า ถ้าเราได้เจอกันอีกครั้งอะ
เราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้หรือเปล่า
เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่าล่ะ
อยากให้ใจใครไปกี่ครั้ง ต้องอยู่ลำพังได้โชคชะตา เมื่อไรที่ฉันรักใครกันไหน หรือเพราะว่าฉันลืมไป
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอย่างเป็นทางการนะทุกคนนะสวัสดียามค่ำคืนนี้ทุกคนนะวันนี้เราอยู่กับแลนด์คาเฟ่นะทุกคนนะคาเฟ่นี่เป็น อี พี สาม ตรงมา ย้อนมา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 เข้ารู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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เข้ารูมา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 เร็ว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  แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูหาแชทก่อน ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยได้เลยกลัวเมีย เข้ารูมา ใช่ เออเก็บให้ไปเออ มาละ จ่อมาจ่อมาจ่อมาเพื่อนจ่อมา จ่อมาเพื่อนเสร็จแล้วจ่อมาใครพร้อมแล้วจ่อมา ฟังนานนะทุกคน เดี๋ยวเราตบล้อนะทุกคนฟังนะสามสองหนึ่งตบล้อมาแล้วเข้ารูไป ไม่สนใจอ่ะ ยืนเหมือนทำเป็นไม่สนใจอ่ะ จ่อวะมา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 จ่อวะจ่อวะ จ่อวะจ่อวะไป อะไรอ่ะ ปล่อยมัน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 วิ่งออกมานะหนึ่ง สองเออเอาไปดิมาดิดันไปดันไปลึกๆ ดีเคคนเยอะแต่นิ่มมากเออมันนิ่มอยู่แล้วใครๆเขาก็รู้ ตัวเพื่อนมันไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย โอเคโอเคก็เออโอเคดีมันทำดีเพื่อน ถ้ากูหน้าหีกูก็เย็ดหน้ากูได้หน้าสัตว์ เออเออ เออเออเออดีแล้วเพื่อนดีแล้วดีแล้วดีแล้วดี ก็ทำไปเพื่อนเอาได้เพื่อนเอาได้เพื่อนเอาหนึ่ง เพื่อนเก็บไปเลยฟรีเพื่อนดันออกไปดันออกไปขวามือดันออกไปพื้นแตกดันออกไป ไปตรงมาเพื่อนตรงมาตรงมาตรงมาเพื่อน ขึ้นขึ้นขึ้นเกิดมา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  เออเห็นแล้วเห็นแล้วขึ้นเกิดมา ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจอย่าออกไปดิอย่าออกไปดิอย่าออกไปดิ อย่าออกนะอย่าออกนะขอร้องนะเพื่อนนะฟังนานหน่อยนะ เยอะนะเล่นลงไม่ได้เราเสียเปรียบนะมันเยอะนะมันเยอะนะไม่เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไรเพื่อน คนเยอะออกไม่ได้เก็บตัวของตัว ไอ้เหี้ย คนไทยก็ไม่ชนะไอ้เหี้ยก็ไม่รู้จะไปเล่นกับใครแล้ว พอปั๊มเพื่อน รักคาเฟ่เท่าไหร่เท่าฟ้า ไอ้นั่นรักคาเฟ่ ไอ้นั่นรักพูดจริงๆอ่ะได้ปะ เออ กูกูงงไปหมดเลยไงมึงแบบคนนั้นก็บอกคนในเทปก็บอกกูเอ๋อหมดเลย อะไรนะ โอเคจ่อจ่อวะมาจ่อวะมาจ่อวะมาเอาหน่อยโอบได้หน่อยเพื่อนเออโอบได้หน่อยสวยเพื่อนสวยเพื่อนดีดีเพื่อนได้อยู่เพื่อนได้อยู่ลำไปเพื่อนลำไปฟ้าผ่าบึ้มบึ้มมัมเอาหน่อยมัมอย่ายืนโง่มัมเอาหน่อยบางตีบางตีทำอะไรได้มั่งเฮียกู้ไอ้กู้ไอ้เฮียกู้เนี่ยกูสอนกี่ครั้งแล้วไม่จำชอบมาเล่นหน้าหวาทำไมกูฟังกูเดี๋ยวเราจะวิ่งออกเราบรรทุกฟังกูสามสองหนึ่งวิ่งมาวิ่งออกมาวิ่งมาเร็วๆวิ่งออกมาวิ่งออกมาเร็วๆอย่าช้าวิ่งออกมาวิ่งออกมาไม่ต้องสนใจวิ่งออกมาวิ่งออกมาแล้วเข้านี่มาเข้าพื้นที่มาพื้นที่มาเออมาแล้วรับมันเออมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิวิ่งมาเพื่อน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าเซิร์ฟกูเดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์ใจเย็นนะ ฮะ อะไรนะมึงก็โง่เลยมึงกันตัวโง่เลยนั่งเล่นอยู่ไอสัตว์ รับใหม่เพื่อน อะไรเฟนเหรอเพื่อน
จากวันนี้ ขอให้เขาดูแลเธอให้ดี อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายัง
เดี๋ยวไปฟ้าได้เด้อ
เหมือนเดิมไม่เคย จางหายไปเหมือนเดิ
ไอ้ใหม่มันกลัวเมียเขาว่ากันมา
มไม่เคย
กันท่ากันแดงมาเพื่อน จ่อวามาเพื่อนจ่อวามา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  ฟังน้ำจ่อวามาเฮีย ไปเพื่อน เออเออ โอเค ซาลามันละกุง ทุกคนโยนเคเลยโยนเคทุกคนโยนเคโยนเคโยนเค โยนเคฟังนามแล้วดูดีๆนะมันออกไปวิ่งตามออกไปเลยนะเห็นปะรอยืนนิ่งไว้ยืนแบบยืนเออไว้ยืนแบบแล้ว โยนเคเพื่อน มึงจ่อฝัดกูมึงจ่อฝัดกูตรงนี้มึงดูฝัดจังหวะถ้ามึงเตะร้อยสี่เจ็ดได้ก็คือตายหมดเลย มึงสู้มันเพื่อน ใครตายตกนี่มานะใครตายตกดูเคลียร์มันนะเพื่อนนะรออยู่นะแล้วรวมมาไปเพื่อน ตรงมาเพื่อน ไปสามสิบเพื่อนไปสามสิบสามสิบเพื่อนตรงมา มึงไม่เห็นฝัดกูเหรอวะ รวมรวมไปสามสิบทีเลยเพื่อน เป็นคนดีเหรอ ช่วงนี้ติดนวดจริงๆนะลองครั้งแรกแล้วชอบเลยอุ้ยตายห่าเลย มาติดดงติดนวดอะไรเนี่ย เธอจะเย็ดกับฉันหรือเปล่าล่ะ เออถ้าเราได้เจอกันอีก ติเหี้ยมาสิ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  พอมาเพื่อนพอมาคนวิ่งมา วิ่งมาวิ่งตรงมา วิ่งกับพี่ตูนวิ่ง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  กูว่าอยู่กูว่าอยู่ร้อนร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ร้อนร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนเชื่อกู เนาะ อืม
Happy Birthday เสี่ยหลุย
มึงตีกูพอปะทุกคนกันท่าแล้วขึ้นเลยมาพร้อมนะเข้ามาดิเข้ามาดิสัตว์ออกดันออกมาดันออกมาเกณฑ์ให้หมดมาดิเข้ามาดิเย็บแม่มาดิเย็บแม่มาเก่งเพศขากถุยไอ้สัตว์ มาดิมายัดกูเยอะมาดิเฮียมาดิไอ้นาจะเอาตามมาปราบมาในร่างยักษ์ไอ้สัตว์ตัวเนี้ย เป็นตัว damage แท้หน้าเฉลยหน้าตัดพระ ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรเออดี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 ทำดี ไม่ไม่จังหวะเมื่อกี้เราได้ผมเดียวนะ ขอร้อง กระทั่งเราขึ้นแดงมาทุกคนพอปะสามสองหนึ่งลงมา เอาไอ้นาสัตว์มันอยู่ที่ความพยายามไอ้เหี้ย เอาดิหนึ่ง ตรงมาเพื่อนตรงมาตรงมา ติดตามเพจสมชุยหัวร้อนนะเพื่อนนะหนึ่งไลค์ของท่านหนึ่งแชร์ของท่านหนึ่งกดติดตามท่านก็เป็นกำลังใจที่ดีของผมนะเพื่อนๆนะก่อนไปวันนี้ทุกคนขออนุญาตโปรโมทเซิร์ฟเวอร์แลนด์ก่อนทุกคนแลนด์คาเฟ่ทุกคนนะเป็น อี พี สามทุกคนด้วยตันร้อยเก้าสิบห้า เฮ้ยปาอยู่ตรงนั้นแหละสิบตัวไอ้สัตว์
ฝากไปกับลมหนาวให้เธอได้รู้ เป็นของขวัญในคนที่อยู่แสน
เอามาเพื่อน สารแหน่สัตว์ว่าเซิร์ฟกู อะหลุดอีกแล้วโหตายหาตายโหงแป๊บนึงตัว สามสองหนึ่งพี่ตรงมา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  เหี้ยเปิดเพื่อน ตรงมาตรงมาตรงมาเพื่อนตรงมาตรงมาก่อนเล่นก่อนเพื่อนเล่นก่อน เก็บเก็บให้หมดเพื่อนได้อยู่สวยฟางน้ำลงไปพัดเสร็จแล้วลงไปพัดลงไปพัดปล่อยไปตัวเดียวปล่อยไปเพื่อนฟางน้ำ ปล่อยไปลงไปพัดลงไปพัด เป็นไฟฟ้าที่ รอมันโดนทับโดนทับหลังใจเย็นเพื่อนใจเย็น รอเพื่อน รอ สะบัดมือนะถ้ามีสะบัดมือเอามาเข้าจะเข้าแล้วดูดีนะ วันนี้มึงอยากเห็นนำแบบจริงจังปะล่ะ แค่นั้นแหละ เข้ามาแล้วหน้าพาไม่มีเราหนึ่งพาร์ตี้กูมีไว้เกียร์กู เกียร์นี้ น้ำโมฟังหัวมาเห็นไหม ได้ดิ เก็บเพื่อนเข้ารูมาเข้ารูมามาแล้ว สะบัดรอเอามันปังหัวนะเอาเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยนะ อย่าให้เสียชื่อ เอาเพื่อนเก็บไปเก็บไปเพื่อน เพื่อนอย่าให้เสียชื่อเพื่อนอย่าให้เสียชื่อมาคิวนึงรอรับอย่าออกไปอย่าลดอย่าลดอย่าลดอย่าออกไปอย่าลดไปอย่าออกไปอย่าออกไปฟังกูอย่าออกไปเพื่อน อย่าออกไปอย่าออกไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าออกไปเพื่อนเอาหน้าที่ไว้ อะไรอ่ะ แชทไปไหนวะ สวยแล้วเพื่อนดีแล้ว เหมือนรถบัสทับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะกูว่า สามสองหนึ่งวิ่งมาเพื่อน วิ่งมาเพื่อนวิ่งมา ทำดันปะรู้ รู้ เรารู้เขารู้ไม่ต้องสนใจเขารู้อย่างเดียวรู้อย่างเดียว เอาโอ้โหอะไรอีกเนี่ย เอาดิเหี้ยดิ ต้องเล่นเลยเพื่อนตลาดเราเพื่อนตลาดเราเพื่อนเออเอาดิเอาดิมาดิอย่าแม่มาดิเอาดิสัตว์มาดิสัตว์แรกมาดิขึ้นเกิดมา ขึ้นเกิดมาแล้วเลี้ยวขวาเข้าไปนะขึ้นเกิดมาแล้วเลี้ยวขวาเข้าไปนะใครรอดก็รอดแล้วแล้วรอรับแล้วรอรับแล้วรอรับรอรับ รอรับนะ รับเพื่อน คนต่อบ้านเราอยู่นานทุกคนฟังน้ำสาม สองหนึ่งตรงมาเพื่อน ตรงมาเพื่อนตรงมาเดี๋ยวโค้ดที่สามให้เพื่อนเชื่อใจกู ตรงมาเพื่อน เอาดิเอาดิขนาดนี้หนึ่งมือมือเลยสลามาละกูตรงมาตรง ฮะเข้ามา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 เพื่อนเข้ามาเข้ามาเอาเพื่อนจังหวะนี้ได้เลยเพื่อนหนึ่งสองสามดันเข้าไปเพื่อนลึกๆดันเข้าไปลึกๆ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 เท่านั้นลึกๆเท่านั้นเพื่อนลึกๆเท่านั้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 นเพื่อนลึกๆเท่านั้นเพื่อน ลึกๆเท่านั้นเยอะยัดแม่ไปบังคับบอกวะ รอเพื่อนใจเย็น วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งมาวิ่งมาไม่งั้นมึงโดนแซนด์วิชวิ่งออกมาวิ่งออกมาไม่งั้นมึงโดนแซนด์วิชเพื่อน ออกมาเล่นเล่นเล่นเพื่อนเล่นเล่นเล่นหนึ่ง สองเก็บไปให้หมดเพื่อนดันไปลึกๆดันไปลึกๆดันไปลึกย้อนมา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  ย้อนมา ย้อนมา เข้ารูปมา ย้อนมาวิ่งลงมา มันบอกเราไม่กล้าชนมึงฟังกู มึงจ่อวามามึงจ่อวาพวกมึงจ่อวาฟังกูแล้วรอตบนิ้วนะรอรอสามสองตบนิ้วมาตบนิ้วมา ไอ้นามบินดง ไล่เฟนไล่เฟนไล่เฟน ไล่เฟนเลยเพื่อนไล่เฟนช่วยที่เหลือไล่เฟนไปก่อนไล่เฟนไปก่อน สองสามสี่หกอย่าเพิ่งเข้าไปเพื่อนใจเย็นอย่าเข้าไปเพื่อนอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปรอรอ บอกเพื่อนมันออกมาแล้วมาดิมาดิเหี้ยมาดิไม่ต้องเข้าไปเพื่อนไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องไปเอาดิมันออกแล้วเพื่อนมันออกแล้วดิใส่ไปดิเพื่อนมาดิสลัมลังกูสลัมลังกูสลัมลังกูหน่อยเพื่อนสลัม
ฉันต้องเป็นคนเสียใจ แค่ไหน ต้องมีแค่เราใช่ไหมที่รู้
ย้อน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 รอ รอรับนี้เอาเพื่อนเอามันออกมาแล้วเพื่อนเอาดิดักมาดิหนึ่ง สองดันไปเก็บไปเชี่ยดุกอะ เชี่ยดุกเหรอเชี่ยดุกเหรอ มาเลยเก็บให้หมดเพื่อนแซบ ก๊อตโก อยู่เปล่า อาอยู่เขารู้กันหมดแหละเขารู้กันในกลุ่มวงการแลนหมดแหละว่าไอ้ใหม่กลัวเมีย เลิกเล่นเกมไปเพราะกลัวเมียเมียไม่ให้เล่นเกม จริงๆก็ไอ้ใหม่แชทมาบอกกูอะช่วงนี้เมียไม่ให้เล่นเกม ก็ไอ้ใหม่บอกกูมาอย่างงี้ สองเก็บให้หมดเพื่อน สวยตรงมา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 มันหนีมันหนีมันหนีนี่มาข้างล่างมีเอาดิมาหนึ่ง สอง เล่นข้างล่างก่อนเพื่อนดันลงไปข้างล่างดันลงไปข้างล่างดันเข้ารูไปป่าบิลลี่เข้าไปเพื่อนเล่นเลยสองเก็บมาดิเย็ดแม่เหมือนเก่งมาดิบัวลอยเหรอบัวลอยน้ำหวานเหรอย้อนมาเพื่อนย้อนมาย้อนมาย้อนกลับมาย้อนกลับมาเพื่อนย้อนกลับมารวมที่เดิมเพื่อนที่เดิมสวย ช้า อืมกูมากูไม่ได้ให้เขาหลังตึกไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง กูฝัดให้ตลอดนะเว้ย เล่นเลยเล่นเลย ตัวตัวนึง เออ เออเออเออ เออเออเออ เร็วๆคนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแน่นอนใช่น้ำน้ำอ่ะ ฟังกูฟังกู ขอไป ฟังเพื่อนวิ่งมาฟังมา เฮ้ยใจเย็นเข้ามาก่อนเยอะสัตว์เอ้ย เอาดิ เพื่อนเพื่อน ต้องเล่นแล้วเพื่อน sorry ว่ะ ไม่คิดไม่ฝันที่ว่าจะเจอหรือเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน ใช่ดูภาพก่อน เพราะเราเข้ารูไม่ได้เข้าไปเราก็โดนอยู่ดี เอามา skill สูงสุดคือร้อยร้อยหกเจ็ดเพื่อนนะถ้าเพื่อนชอบความคลาสสิกความหนึ่งเกมแลนออนไลน์นะนะเซิร์ฟคาเฟ่ก็เป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะทุกคนที่ดีนะทุกคนนะโหลดมาด้วยกันเยอะเดี๋ยวผมขออนุญาตลง stream เมื่อเดี๋ยวไปขึ้นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก่อนทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย ต้องมีเหี้ยอะไรต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนตลอดเลยเกมเนี้ย ฮะพาเราไม่มีหรอเฮ้ยเฮ้ยตีกูไม่มีพามึงโอ้โหตายฮะมาริโอเก็บเห็ดหลวงพ่อดีเจมารอรับมัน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 รอรับ skill ดิจะหนีจะมึงจะถอยเหี้ยขนาดนั้นเลยหน้าสัตว์อันเข้าไปเออ มึงจะถอยเยอะดิเหี้ยได้ไปเลยโดนทับหลังไม่เป็นไรเพื่อนมึงชอบถอยกันเนี่ยไอ้เหี้ย มึงถอยแล้วมันมันไอ้คนอยู่ข้างหน้าไงก็สู้อยู่แล้ว ขอแบบบีบเบาๆแล้วกันนะบีบให้แบบให้แบบฟินนิดนึง บีบฟินเสร็จแล้วก็นิ้วแหย่ปากทีนึง ฟินเข้าไปอีก โอเคเพื่อนรู้เรื่อง มีเข้าวิ่งออกแล้วทุกคนเดี๋ยวหลุด วันนี้มีโอกาสได้ที่สามแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะถ้าพวกมึงฟังกู ลึกกันไปลึกๆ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 กันไปลึกเพื่อน เราไปเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนเรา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 ถ้าเราอยู่เราก็โดนแซนด์วิชเพื่อน อืมสกอร์ได้อยู่เมื่อกี้ถ้าเราอยู่เราก็โดนโดนยึดตูดเพื่อนที่ตายอ่ะตกกลางอ่ะเพื่อนชูพาได้ป่ะไอ้เนี่ยครับเอฟบีไข่ เออ อ่ะอ่ะ พันห้าละแดงเพื่อนพันห้าละแดงแล้วยูเคทุกคน อืม นี่เคครับขึ้นมาข้างบนถ้ามันเข้ามึงต้องเข้านะเพื่อน ฟังกูรอพร้อมๆกันรอพร้อมๆกัน ย้อนมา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 หยุดแล้วถ้าเป็นหนึ่งทีเร็วเลยเออกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วตรง ลงมาลงมาลงมาออกมาย้อนออกมา ย้อนมา ในกรงใช่ไหมเพื่อน เลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามาอันนี้หนึ่ง เอาสองเก็บไปเพื่อนแล้วเก็บไปสาม เก็บไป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 อย่าสนใจตัวเดียวดันขึ้นมาข้างบนดันขึ้นมาข้างบนดัน โอเคถ้าฟีดเราได้โอเคสวยเพื่อนเมื่อกี้มันโดนทับไงกูเห็นเลยกูเลยดันสั่งดัน มันอ้อมหลังหลังรถบรรทุกมาเมื่อกี้ประมาณตีหนูประมาณสี่ห้าตัวเออ ใช่ ให้เงินสาวได้เย็ดโดเนทนามรีได้อะไรอ่าได้ วิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งมาวิ่งลงมามันมองไม่เห็นเรา เอาเอาหนึ่ง สองเก็บไปก่อนเก็บไปทางก่อนได้เพื่อนดันไปดันออกไปดันออกไปฟังกูดันออกไปอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวดันออกมาดันออกมาเออดันออกมา ใช่ใช่ ในรอบคนเดียว ในที่สุดในรอบสองอาทิตย์ดีเคเท่ากับเด็กกากถูกต้องพูดถูก แล้วก็ทุกคนสาม สอง หนึ่งตรงมาเพื่อน ฟังนะนะทุกคนนะ ตรงมาเพื่อน มารออย่าถอยนะอย่าถอยนะบอกนะอย่าถอยนะเพื่อนขอร้องนะให้มันดันมาให้มันยัดมา ให้มันยัดมามึงดูหลังให้ด้วยนะ เติร์ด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 เอ้ยอย่าออกไปดิไอ้กระบี่หน้าสัตว์เดี๋ยวกูด่าตีหน้าเลยหน้าเหี้ยถามทุกคนเวลตันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า skill สูงสุดคือหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนั้นเพื่อนนะถ้าเมื่อชอบความคลาสสิกความดั้งเดิมเกมแลนด์ออนไลน์นั้นเพื่อนนะโหลดมาได้ด้วยกันได้นะที่สำคัญนะวันที่ยี่สิบแปดนี้ทุกคนปลดล็อก patch ใหม่แล้วทุกคนเป็นเลเวลสองร้อยสิบนะเพื่อนนะ skill ก็จะ ราคาอย่างเงี้ย เลย อย่าว่าเซิร์ฟกูกูตบปาก เออหัดโทษตัวเองกับโทษคนอื่นในหน้าตัด เฮ้ย ดอกทองนี่หน้าหีตัดอยู่นั่นแหละอีช้างเย็ด เราได้ปะเพื่อนเราได้ใช่ปะโอเค ดีแล้ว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 เพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีแล้วเพื่อน ดีแล้วเพื่อนดีแล้ว ตรงมาลุยแล้วเหรอ ตรงมาตรงมาตรงมามันบวกกันนั้นเอาดิเอาดิเอาดิเขารู้เนี่ยตรงเนี้ยเอาเลยข้างหลังเพื่อนได้เอาเพื่อนได้ไปได้ไปเก็บก่อนอย่าเอาอย่าเข้าไปลึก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 อย่า ไอ้เหี้ยนี่ชอบอยู่ร้อน เชื่อกูตรงมาเพื่อนตรงมายาวมา โอเคเพื่อนแล้วรวมรวมใบพัดก่อนเพื่อนรวมตรงนี้ก่อนแล้วสปีดกับเพื่อนเร็ว เร็วเร็ว มึงพยายามวิ่งคนที่รู้ว่าวิ่งตัวเองวิ่งช้าพยายามวิ่งให้เลยผมเลยเล่นพอพอรอบนี้ไม่เอาเพื่อนจอดตรงนั้นมาจอดตรงนั้นจอดมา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 เพื่อนจอดมารอบนี้ไม่เล่นปล่อยไปปล่อยอามวางไปพอว่าคนสามสองหนึ่งตบร้อนนะ แล้วเขารู้มาเพื่อนเขารู้เขารู้ใครไม่มีใครไม่มีหน้าที่ไม่ต้องเสนอหน้าเอาแล้วใครโยนกูโยนกดแล้วกูตายโอ้โหมาโลยนง วิ่งเข้าวิ่งออกกันนะทุกคนนะระวังหลุดนะ ไปฮะ ไปผิดพลาดตรงไหน เออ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  กูไม่ได้โง่เหมือนคนดังคนที่แล้ว ป่าป่าไม่ได้จอดรถมาจอดรถจอดมาจอดมาจอดมาจอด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 เพื่อนจอดเออไม่เป็นไรเราแกล้งเหมือนจะจอด พอมาทุกคน สาม สองหนึ่งตบร้อนมา เข้ารูมา กูจะพามึงมาตีเสาไอ้เหี้ย พี่ทำเหี้ยอะไรอะไรน่ะเอาดิเพื่อนเข้ามาเข้ามาสะบัดมือสะบัดมือสะบัดมือสลามละกุงสลามละกุงสลามละกุงแล้วตัวเด้งออกมาคืออะไรอ่ะ ทำไมกูตัวกูก็เด้งออกมากูงง สะบัดมือนะสะบัดมือสะบัดมือมาจะฝั่งนะ มาจะฝั่งกันนะ เอาไม่เอา เจออะไรเหี้ยอะไรเหี้ยพ่อทับหลังตายห่าตายโหงมาโลยนงหมดเลยจัด ท้ายอาร์มนะไออาร์มไม่ใช่เล่นๆนะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน กูจะเอามันอ่ะมันเราสู้มันไหวนะเพื่อนคิดว่าไง ยาย เฮ้เฮ้เฮ้ อุ้ย หนูจะมาเล่นกับไฟนะพี่เป็นไฟนรกนะพี่บอกไว้ก่อน เออทุกคนจ่อจ่อวามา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 พาไล่เฟซให้ทุกคนทุกที่นะรู้ทำไมมันเยอะจังวะเพื่อนมันดูเยอะมากเลยนะ โอเคครับรออยู่พร้อมแล้วบอกน้ำ ช่วยได้ไงในเมื่อมึงยังกลัวเมียอยู่เลย คือตอนนี้มึงไม่ได้อยู่ในแก๊งกูแล้วเพราะมึงกลัวเมีย เออ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไฟฟ้ากันหน่อยนะเปิดเพลงโยกๆกันหน่อยแล้วเฮ้ นี่ไปเรื่อย ไปเราเราเราได้แล้วไง มันไม่มีทางที่จะพิสูจน์ได้ มึงให้เขาหลอกเงินจนหมดตัวมาโดนไหนให้กูนี่
แสงอาทิตย์ยามเช้าสะท้อนลงมา ไม่อาจเยียวยาความมืด
มึงลงทุนอะไรมึงพูดเออสวยเพื่อนลำไปหน่อยเพื่อนลำมวยจีนหน่อยระบำไทยเก๊กหน่อยหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาเลยเพื่อนเออสวย ไม่มีแดงไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันตกแดงอยู่แล้ว เยี่ยมเยอะมีแต่คอนเทนต์เอา อยู่นี้มีแต่คน อะไรเพื่อน ไปหน้าทีหนึ่งไอสัตว์บอกมาบัฟให้หน่อยดิ รอมึงนะเพื่อนนะวิ่งเข้าวิ่งออกเด้อทุกคน
คือเพลงให้เธอจากใจที่ยังมี อยู่ จากวันไม่ว่าอะไร
กูเห็นกลัวเมียอย่างกับเฮี้ยเลย ถ้าจะกราบว่าถ้าจะกราบหีแทบหีเมียทำเป็นจะไปนวดกับเขา สารแหน่เหี้ย นะ เออตี ตรงมาก่อนตรงมาก่อนเพื่อนตรงมาก่อนฟังนะตรงมาก่อนเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนเรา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 แก้ได้เพื่อนใจเย็นเพื่อนหยุดแล้วจะปิดก่อน
รักที่เธอให้กัน จะเก็บไว้ในความฝัน
พยายามเล่นในฝัดไปถ้ามึงเล่นในฝัดอะ ไล่เป็นไล่บัฟก่อนเพื่อน
คงมีแต่ตัว
ฝากมึงด้วยเจ็ดร้อยจริงเปล่าผ่าน จอมันไม่น่า
เป็นผู้โชคร้ายให้ต้อง
ขอสักฟีดหนึ่งได้ไหมล่ะ
หวังเมื่อเพ
ตอนนี้กูมองดีเคโบกูอยากนำที่สามให้พวกมึงกูเลยตั้งใจนำให้พวกมึงฟังกู ได้ ไอ้เฮียอะไรนาน